สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับ จะนำ คาถาบูชาพระสิวลี ซึ่ง เป็นพระเถระนะครับที่พระพุทธองค์นะครับได้สรรเสริญ ว่าเป็นบุคคลที่มีลาภมาก นะครับใคร ต้องการ มีโชคมีลาภ และร่ำรวยนะครับก็ให้บูชาพระสิวลี ด้วย คาถานี้นะครับ เก้าจบร้อยแปดจบก็ได้นะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทธาสิวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม